insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ประชาธิปัตย์เลือดไหลอีกแล้ว สามารถมะลูลีม อดีตสสกรุงเทพมหานคร โบกมือลา ย้ายซบพรรครวมไทยสร้างชาติ อันวาขย่มซ้ำ ไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอน เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา นายสามารถมะลีลูม อดีตสสกรุงเทพมหานครหลายสมัย ได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คนล่าสุด โดยส่งใบลาออกแจ้งกับนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยตรง และไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อเย็นวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อทันการเปิดตัวพรรคอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ที่สโมสรราชพฤกษ์ ซึ่งการเข้าร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติในครั้งนี้ นายสามารถจะเข้าช่วยงานด้านการกีฬาและกิจการโลกมุสลิมของพรรค สำหรับนายสามารถเป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์ด้านการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติมาครบทุกตำแหน่ง เป็นประธานสมาชิกสภาเขตพระโขนง สขหนึ่งสมัย เป็นรองประธานสภากรุงเทพมหานคร สกสามสมัย เป็นสวหนึ่งสมัย และสสอีกสองสมัย เป็นนักการเมืองคนแรกในกรุงเทพที่ผ่านการเมืองมาสี่ระดับและปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก่อนหน้านี้นายสามารถได้ประกาศวางมือทางการเมือง โดยเปิดตัวนายกิติพล เชิดชูกิจกุล อดีตสกเป็นผู้สมัครสสเขตสวนหลวงประเวศ และในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพที่ผ่านมานายสามารถได้ไปช่วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครหาเสียงด้วยขณะที่นายอันวาสาและ สสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ Facebook ว่า ชื่อผมหรือยัง เป็นอย่างที่ผมเคยพูดไว้ อีกท่านหนึ่งที่อยู่กับพรรคมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี เป็นมาทุกตำแหน่ง อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มานาน วันนี้ไขก๊อกลาออกจากพรรค น่าเสียดาย ประชาธิปัตย์เลือดไหลไม่หยุด ถ้าไม่แก้ คนนี้คิดว่าคงไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ